สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ความรู้นะครับผม เกี่ยวกับใครกำลังใช้ชุดไฟนี้นะครับ เป็นชุดไฟริบบิ้นนะครับ หากชุดไฟเกิดปัญหาในการขาดนะครับ ซ่อมแซมด้วยวิธีที่ง่ายมากนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วครับ มารับชมครับ ก่อนอื่นนะครับ ใครเข้ามารับชมแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ อย่าลืมฝากกดแชร์นะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe นะครับ เวลาผมบ่าวเจ๋งคนอุบลลงคลิป มันจะได้แจ้งเตือนไปโทรศัพท์พี่น้องทันที พี่น้องจะได้เจอคลิปผมคนแรกทันที ถ้าพร้อมกันแล้วมารับชมครับผม สำหรับไฟนะ ตอนนี้ก็ติดทั้งตัวแล้วนะท่านผู้ชม วิธีการต่อไฟนะ ไฟมันจะขาด สมมติมันขาดช่วงนี้นะท่านผู้ชม สมมติผมสาธิตให้ดูนะ มันขาดหลอดนี้ ก็หมายความว่าฝั่งนี้มันติด ฝั่งนี้มันจะไม่ติดนะครับท่านผู้ชม อ่ะ ง่ายๆเลยนะครับ ดูนะครับ นี่ พี่ๆน้องๆเห็นไหมครับ ตรงนี้เราตัดตรงนี้นะ ในการเชื่อมต่อนี้นะครับ ผมจะสาธิตให้ท่านผู้ชมดู อ่ะ ผมจะตัดช่วงนี้นะ ถ้าตัดช่วงนี้ปุ๊บคือขาด ไฟชุดนี้จะไม่ติดทันทีนะครับ นี่ตัดตรงที่มันมีรอยตัวนี้นะครับ ครับ ผมจะตัดแล้วนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชม ปึ๊บ ขาดเรียบร้อยครับ ขาดแล้วคราวนี้ผมจะมาสาธิตให้พี่ให้น้อง ให้ท่านผู้ชมดูวิธีการต่อไฟต่อยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ขออนุญาตปิดสวิตช์ไฟก่อนนะครับ ปึ๊บ อ่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ ท่านผู้ชมมารับชมได้เลยครับ ขออนุญาตใส่นะครับแป๊บนึง ตัวนี้ก็เป็นชุดแพรนะครับ ที่ผมจัดเตรียมมาเป็นชุดที่มันเหลือ ตัวนี้ไฟว่าวขนาด 10 เมตรนะครับ ใช้ไฟ 10 เมตร อ่ะ ตัวนี้สมมุติถ้าเราจะมาต่อนะ เราก็เอาช่วงนี้ เราก็ตัดช่วงนี้นะท่านผู้ชมนี่ นี่ครับ ตัดช่วงนี้เลยปึ๊บ ขาดนะครับ มันก็จะได้มาเป็นแบบนี้ นี่ครับ เห็นไหม ดูกันใกล้ๆเลย เห็นชัดบ่ นี่ครับ บวกก็ต้องอยู่ฝั่งบวกนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอามาชิดกันก่อนนะท่านผู้ชม เราทำยังไงให้มันชิดกัน ผมจะสาธิตให้ท่านผู้ชมดูครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะแกะออก แกะสติกเกอร์ออกนะครับ ตัวนี้เล็บไม่ค่อยมี เพิ่งตัดเล็บใหม่ครับ แกะออกไปเลย พอเราแกะมาปุ๊บนะ คราวนี้เรามาทำยังไง เราก็มาติด นี่ ติดตรงนี้ ติดให้มันเชื่อมต่อกัน ปึ๊บ ก็จะได้ประมาณนี้ ติดสายแพ ให้เชื่อมต่อกัน นี่ ให้เชื่อมต่อกันปุ๊บ แล้วขั้นตอนต่อไปทำยังไง มารับชม นี่ครับ เราก็เอาตะกั่ว แล้วก็เอาสายบัดกรีเชื่อมใส่ตรงนี้ นี่ครับ ผมอาจจะทำไม่ค่อยสวยนะ เพราะว่าผมก็มือใหม่หัดทำครับ นี่ครับ ก็จะได้มาประมาณนี้ เราก็ให้ ขออนุญาตนะ โอเค นี่นะครับ ก็จะมาเป็นสายแพใครสายแพมันเลย ปึ๊บ อีกเส้น โอ้ เชื่อมต่อกันก็ไม่ได้ ตัวนี้ไม่ได้นะ ถ้ามันเชื่อมต่อกันคือไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ถ้าเชื่อมต่อกันไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เราต้องเอาออกนะครับนี่ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ ตัวนี้ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกครับ ดูมันง่ายแต่ยากนะ ยากนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ง่ายนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ผมก็ทำการต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ ดูครับ ดูใกล้ๆ นี่ เห็นไหมครับ อย่าให้ไอตัวตะกั่วมาชิดกันนะครับ มันจะช็อต ผมยกตัวอย่างประมาณนี้นะท่านผู้ชมนี่ นี่ครับ ต่อให้ได้ประมาณนี้นะครับ แต่ตัวนี้ผมต่อไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะแก้ตัวนี้ออกใหม่นิดนึง เพราะว่ามันใหญ่เกินไป โอเค โอเค อ่ะ หลังจากที่เราต่อเมื่อกี้แล้ว เดี๋ยวเรามาทดสอบระบบไฟดู ระบบไฟจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูกันนะ ปึ๊บ นี่ เห็นไหมครับ นี่ จากที่เราต่อตรงนี้มันก็ติดมา ตัวนี้มันก็ติดมาเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชม นี่ ง่ายๆ ครับ วิธีการต่อไฟนี่ ต่อช่วงนี้ง่ายมากๆ เลยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้พี่ให้น้องไม่มากก็น้อยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ